ฐิสา ดีใจ เล่ห์ร้ายเกมลวง กระแสแรงตั้งแต่เริ่ม ออกอากาศไปเพียง สอง อี พี ก็ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนละครช่อง เจ็ด เอช ดี ดี จนเหล่านักแสดงและทีมงานใจฟูไปเลยจ้าสำหรับละครดราม่าเชือดเฉือนเรื่องใหม่ เล่ห์ร้ายเกมลวงโดยค่ายมงคลดีโปรดักชั่นที่จับฐิสาวริฐิสาลิ้มทันมหิตสอนกับเปรี้ยวทัศนียาการสมนุษย์มาเปิดศึกฟาดฟันกัน โดยมีโดนัทภัทรพลไทยเดชพงศ์วรานนท์เข้ามาร่วมเดินเกมปะทะอารมณ์ในครั้งนี้ โดยกระแสตอบรับทางโซเชียลจากแฟนๆต่างก็ชื่นชมเนื้อหาละครว่าสนุก กระชับเดินเรื่องฉับไว ภาพสวย costume ปังพระนางสวยหล่อโดยเฉพาะฐิสาที่แฟนๆต่างบอกว่าขาวออร่ามีความออนนี่เกาหลีเกาใจเห็นกระแสตอบรับดีแบบนี้ฐิสาจะว่ายังไงไปฟังหลังจากละครออกอากาศ feedback จากแฟนๆ คือทุกคนชอบกันค่ะ อย่างแฟนคลับของฐิสาเองเขาไม่ได้ชอบแค่ตัวละคร พัชนินที่ฐิสาแสดงเท่านั้น ทุกคนบอกว่าชอบภาพรวมของละครชอบทุกตัวละครเลยแล้วก็บอกว่าภาพละครสวยนักแสดงสวยหล่อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสวยชอบหมดทุกอย่างเลยก็ขอบคุณทุกๆคำติชมนะคะ เห็น feedback แล้วรู้สึกดีใจมากๆที่ผลงานที่เราตั้งใจทำมีผลตอบรับที่ดีเอาจริงๆก่อนที่ละครจะออกอากาศ แอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าแฟนๆจะว่ายังไงพอได้ออกอากาศเห็น feedback แล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยเลยค่ะ อยากชวนทุกคนติดตามชมละครกันเยอะๆนะคะเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆไม่ได้เป็นละครที่สร้างมาจากในนิยาย เป็นละครบทใหม่ที่อยากฝากให้แฟนๆติดตามเป็นกำลังใจให้นักแสดงและทีมงานทุกคนด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนลุ้นในแต่ละตอนไปด้วยกันค่ะ หลังจากนี้จะมีอะไรที่พีคและพลิกไปพลิกมาให้ได้ลุ้นแบบคาดไม่ถึงอีกเยอะมากเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ มาติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราไปจนถึงตอนจบเลยนะคะ ติดตามชมละคร เล่ห์ร้ายเกมลวง ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม และรับชมย้อนหลังทาง Netflix สิบ ปีก่อนพัชนิน วริฐิสาลิ้มทันมหิตสอน กับอิงดาว ทัศนียาการสมนุษย์ เข้าวงการบันเทิงมาด้วยวัยใกล้กัน จึงสนิทสนมเป็นเพื่อนกันแต่ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปเมื่ออิงดาวกับพัชนินได้มาแสดงละครด้วยกัน ตอนนั้นอิงดาวกำลังโดดเด่นได้รับโอกาสเป็นนางเอก แต่ความไม่ได้ตั้งใจกลับทำให้อิงดาวพลาดเกิดอุบัติเหตุระหว่างการแสดง จนต้องถูกพาตัวไปโรงพยาบาล เวลาผ่านไปพัชนินได้แต่งงานกับทวีรัตน์ สันติราชกุลนพเกียรติ ชีวิตดูสวยหรูเพียบพร้อม perfect ทุกคนยังจำภาพนางเอกของพัชนินไม่ลืมเลือน ส่วนอิงดาวก็ได้มารับตำแหน่งราชินีเรตติ้งคนใหม่หลังจากพัชนินแต่งงาน แม้เบื้องหน้าอิงดาวจะทำทียิ้มรับฉายานั้น แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความชิงชังพัชนินที่ทำให้เธอเป็นได้แค่ตัวสำรอง และยังมีคนเปรียบเทียบอิงดาวกับพัชนินไม่เลิกรา ทุกครั้งที่ได้เจอกันจากเพื่อนที่เคยดีต่อกันกลับกลายเป็นศัตรู พัชนินไม่เข้าใจว่าทำไมอิงดาวถึงโกรธแค้นเธอเรื่องอุบัติเหตุครั้งนั้นมากมายขนาดนี้ โดยที่พัชนินไม่เคยรู้เลยว่าอุบัติเหตุครั้งนั้น พ่อของพัชนินใช้เงินและอำนาจข่มขู่อิงดาวให้ถอนตัวจากบทนางเอกเพื่อให้ลูกสาวตัวเองได้เป็นนางเอกแทน ด้วยเหตุผลและข้อตกลงบางอย่างที่อิงดาวไม่สามารถปฏิเสธได้ ถึงขั้นทำให้อิงดาวแค้นและเจ็บปวดใจมาก คิดว่าพัชนินรู้เห็นเรื่องนี้ด้วย